กับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนค่ะเมื่อนี้สาวไทบ้าน พามาเที่ยว วัดบ้านค้อ อยู่จังหวัดอุดรเนาะพี่น้องเนาะ วัดที่พระเทพสร้างปะสิพาเข้าไปชมไหมเนาะกับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนสวัสดีสบายดีพี่น้องฟังเล่าว แล้วก็ทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะเอ่อ good is uh, I think ตอนเที่ยงวันนี้ไม่สาว Good morning everyone. Today I come to make merit at the famous famous is temple of my queen. This uh, she did was building this uh, temple to it very famous in the Udon Thani province of Thailand. Okay, we let to see how it beautiful in the this temple. เขามาพี่น้องมาเบิ่งวัด ศาลาเทิดพระเกียรติเนาะอันนี้วัดที่พระเทพเพิ่นสร้างนี่วัดบ้านค้อพี่น้อง สวยงามมากเลย อยู่จังหวัดอุดรมาทำธุระกันเลยมาค่ะ น้องก็เลยพามานี่เนาะ มาเที่ยวชมวัดวัดบ้านค้อเพิ่น จังหวัดอุดรธานีสองฝั่งข้างทางเนาะ พระมหาธาตุเจดีย์เฉลิมบรม เฉลิมพระบารมี พระนวมินทร์สันพี่น้องนี่ สองข้างทางไป เข้าไปชมข้างใน เขามาเนี่ย อันนี้ประวัติวัดบ้านค้อ ประวัติวัดบ้านค้อ วัดบ้านค้อ ทางเขาเพิ่น เพิ่นให้ถ่ายรูปปะเพิ่นให้ถ่ายรูปปะเนี่ย ก่อนขึ้นก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ Please take off your shoe. กสิมีแอลกอฮอล์ ล้างมือ Is alcohol. Wash your hand. นี่พี่น้องเข้ามาข้างในวัด จะเสียงดังไปเลยพี่น้องงามงาม สวยงามมากเลย เดี๋ยวขออนุญาต ไหว้เพิ่นเนาะพี่น้องขออนุญาตกราบไหว้เพิ่นกัน นี่ภายในพี่น้องสิพาชมภายในเพิ่นงามงาม สิย้อนแสงขออภัยด้วยพี่น้อง อันนี้เป็นรูป พระปัญญาพิสารเถร หลวงพ่อทูล ขิปปุปะนุโยสัน นี่พี่น้อง อาจจะเป็น เจ้าอาวาสป่ะฮะรูปเจ้าอันนี้เป็นรูปไผรูปเจ้าอาวาสป่ะรูปผู้ใดก็ รูปเจ้าอาวาสมาเลยพี่น้อง
งานเพิ่นมางานเพิ่น เพิ่นสิมีกุฏิเพิ่นอยู่ไกลๆ โอ้ใหญ่แท้เลย เข้าไปคือกัน ผู้อุทิศในทางธรรม
สวยงามพี่น้องแต่ว่ามันย้อนแสงเนาะสิให้เบิ่งทางที่บ่ย้อนแสงนี่ เป็นพระธาตุเจดีย์เพิ่นขึ้นมา มีบทปูซาโอ้มีดอกไม้นำตัวนี้เฮาคือบ่มีดอกไม้ เพิ่นเอาดอกไม้มาแต่ไสบุ พาส้มข้างในพี่น้อง ช่วงมีงานฤดูพระเทศเสด็จเนาะพระเจ้าก็สิ ปล่อยคนเข้ามาก็สิเข้ามาก็ต้องเป็นจุดๆไปเนาะ เจ้าหน้าที่ก็สิเต็มเป็นวัดที่พระเทพเพิ่นสร้าง สวยงามมากข้างบน วัดบ้านค้อ อยู่จังหวัดอุดรเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเฮ็ดสวยๆสวรรค์เพิ่นเฮ็ดสวรรค์ทั้งสวรรค์พุ่น งาม สวยงามพี่น้อง มีพญานาคอยู่ข้างใน ก็สิมีบทสวดมนต์นะโมสามจบนะสวดสวดมนต์ไหว้ไหว้เพิ่น ประตูมีทุกมุมตอนนี้พี่น้อง ที่ประตูทุกมุมมันสิเปิดอยู่บ่กี่มุม มันสิเปิดอยู่สามมุม นั่งถ่ายบ่แม่ถ่ายให้ นั่งไหมจะถ่ายให้ นั่งลงไหม นั่งลงไหม จะถ่ายบ่นั่งไหม นั่งลงสิ บอกแม่เรานั่งลงสิถ่ายให้เรา บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศรอบวัดก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้อง สงบเงียบสงบดีเป็น คล้ายๆเหมือนวัดปฏิบัติธรรมหรือเปล่าเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะวัดปฏิบัติธรรมแหละพี่น้องวัดที่พระเทพเพิ่นสร้างไว้ยามเพิ่นบินมาเพิ่นก็สิมาล่ะ เข้าไปนี่ข้างนอกก็เงียบสงบ หมดทุกหมวดโลกทั้งหมดเป็นหินลับบัญญาซั่นตั่ว หินลับปัญญาคือว่าจั่งซั้น
มันมันนั่นมันย้อนแสงแหละ เล่นมันมา
เงียบดีพี่น้อง พระมหาธาตุเจดีย์เฉลิมบารมีพระ นวมินทร์ เป็นวัดที่อุดรที่พระเทพเพิ่นสร้างไว้เนาะ ที่รอบวัดนี่ทางย่างขึ้น บริเวณวัดก็อยู่ข้างนอก
ไปดีกันได้ละทานน่ะเฮาก็มาเนาะคนจังบ่หลายเนาะ
ทางย่างขึ้นพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้องพามาแวะไป ไปพระธาตุ มาวัดไปพัดขอพงขอพรเนาะ จาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเดินทางมาจากวัดอุดรกับบ่ไกลกันกับหนองคาย คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้เก่านะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกัน ผู้ใดมีโอกาสมา เอ่อหนองคายหรือว่าอุดรก็แวะมาไหว้ได้พี่น้องวัดบ้านค้อ วัดบ้านค้อสิมีสองหม่องหม่องหนึงอยู่ข้างภูเนาะวัดนั้นวัดบ้านก่อนวัด วัดวัดบ้านก่อนบ่เพิ่นว่า มันอยู่ตรงนี้เวลาอั่นสูงบ่สูงเมฆลอยมาคือเป็นเทิงสวรรค์ได้พี่น้อง เหมือนอันเจดีย์ลอยได้ล่ะพี่น้องน่ะ ดีแดดออกมาล่ะ เหมือนเจดีย์ลอยได้เนาะแงนขึ้นเบิ่งอีหลี น่ะ
ยืนแล้วก็ถ่ายเอา เมฆหมอกอยู่อยู่ไอ้นั่นน่ะคือจังเฮาอันอยู่อันนั่นเนี่ย
เทิงสวรรค์เนี่ยแหมคือคือเจดีย์เพิ่นลอยได้ล่ะเพิ่นว่างามๆพี่น้อง ไปคลิปนี้เจอกันไหมพี่น้องไปแล้วเป็นคลิปสั้นๆพามาเที่ยว เจอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ Thank you so much guys. I have to have to go back home. Okay, bye bye. พี่น้องอย่าเพิ่งว่างอย่าเพิ่งปิดไปได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพาเขาไปชมพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ปู่เพิ่นข้างใน นี่เขาไปพิพิธภัณฑ์ ไปพี่น้องไปนี่พิพิธภัณฑ์ พี่น้องเพิ่นสิเปิดเวลาเนาะพิพิธภัณฑ์เพิ่นพิพิธภัณฑ์หลวงปู่เพิ่น เวลาปิดเวลาเปิดแปดโมงถึงสิบเจ็ดนาฬิกาแปดโมงถึงห้าโมงแลงอันนี้ทางเข้า ทางเข้าก่อนเฮาสิเข้าไปชมกัน ดูบริจาคเนาะ จากมรดก
เขาว่าแบบ
อืม
บ่เห็นซุมนั้น
เป็นไงมีวัยเด็ก ไปทางใดกลับไป มีทางเข้าพี่น้อง มีทางเข้า
โอ้อันนี้ทางออกแม่น
ทางออกเนี่ย
มีทางออก
ทางออกมาพี่
เอาบ่เห็น
ทางเข้าทางออกอะ
อันนี้ทาง
ถ้า ทำทางกายเป็นอย่างไร วจีธรรมธรรมทางวาจาเป็นอย่างไร
อันนี้จะเป็นชีวิตวัยเด็ก เพิ่นสิมีตู้ยานํพี่น้อง
ทางใจเป็นอย่างไร
ตู้ยาสมัยตะกี้โบราณโบราณ
นี่ทั้งสามคำเนี่ย
เป็นของสมัยโบราณโบราณขออนุญาตเด้อปู่ ชีวิตวัยเด็ก อันนี้เป็นสมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามมกุฎราชกุมารเนาะพระราชทาน สมณศักดิ์และ พัดยศถวายแด่หลวงพ่อทูล
มันไม่ติดต่อกัน
ขิปุยะโทพานผิดกันยังว่าเด้อพี่น้องข้อสอนอะไรเด้อ
อาธรรมเลย
ขอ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 อนุอภัยหลาย อันนี้ เปิดไฟพี่น้องมืดเนี่ย ข้างใน อันนี้เป็นโบราณโบราณ กินข้าว มีแยกท้องไหท่าน นี่ก็สิเป็นเนาะนี่มองย้อนสมัยตะกี้พี่น้อง ย้อนสมัยตะกี้ ขออนุญาตปู่เด้อลูก ถ่ายทอดไอ้ YouTube นี่เนาะเฮ็ด YouTube ให้ลูกให้ ปรากฏเร็วๆ เงินเป็นทองเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ทำบุญกุศลเด้อปู่เอ้ย สิมีทีวีบรรยายแต่สมัยตะกี้พี่น้องนี่ก็เป็นผู้ใดสิมานั่งกันนั่งที่มีเก้าอี้พวกเจ้าจะไปเห็นในเปิดไฟแล้วนี่เปิดแฟลชละ ไปเข้าไปอันนี้เป็นอันนี้เป็นวัยหนุ่มนี่วัยหนุ่ม วัยเด็กล่ะเป็นวัยหนุ่มอันนี้ก็สิมาหนังสือหนังหา ชีวิตคนอีสานตะกี้พี่น้องเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย สวยงามมากเลย เฮ็ดงามงามห้ามจับนะพี่น้องดูได้แต่อย่าจับพิพิธภัณฑ์ มันสิมีหลายๆอย่าง ยาหมอตู้ยาหมอยาหยังก็มี ยาหมอโบราณโบราณก็สิเป็นยาฮากไม้พี่น้อง ยาฮากไม้สมัยตะกี้เนาะ ยาฮากมงฮากไม้ ตำรายาไทยก็สิมีแบบนี้พี่น้อง มันสิมีสมัยตะกี้เคยเป็นเด็กน้อยฉีดยาแบบนี้พี่น้องเนี่ยฉีดยาแบบนี้ สมัยอันน้องมีตู้มีตู้พ่อตู้อยู่บ้านเพิ่นเป็นหมอประจำหมู่บ้านเพิ่นสิดีดเขาเนาะดีดตรงหัวยาขวดยาเนี่ยพี่น้องแล้วก็เอาตะไบคัดเปาะเปาะตะไบเลื่อยหน่อยเขาเจ้าแล้วก็หักเปาะแล้วก็ฉีดยา นี่หมอยาหมอโบราณคิดปรุงยาแก้โรคหิดเนี่ยโรคโลหิตจางพี่น้อง สมัยตะกี้ก็สิมีลักษณะนี้ โบราณให้เบิ่งใกล้ ผู้ใดเกิดทันยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์นะพี่น้องเนาะ สมัยตะกี้ได้ใส่บริษัทไทยบ้านได้ใส่บริษัท แบบนี้เนาะ หนังสือตำรับตำราการเรียนตอนวัยวัยหนุ่มนี่พี่น้องเป็นวัยหนุ่มเพิ่นเพิ่นถ่ายทอดให้คนเฮาได้มาเบิ่งกันว่าเป็นวัยหนุ่ม ก่อนพญากวีเพิ่นเนาะ มันสิมีบทกลอนม่วนๆเสือสมัยโบราณ สวยงามมากพี่น้องรักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาไว้เนาะ ผู้ใดมีโอกาสก็มาวัดบ้านค้อได้เด้อพี่น้องเด้อมากราบมาเยี่ยมชม เยี่ยมชมในพิพิธภัณฑ์ของ คนโบราณโบราณตะกี้จุดเปลี่ยนอันนี้คือจุดเปลี่ยนละเริ่มหนุ่มแล้วก็สิไปเนาะพี่น้องปะ
นิโรธมีคนเดียว
เป็นวัยทำงานมั้ง
มันลอยเด่นในใจเรา
อืม
มองที่ทางคือหนึ่งเราชัดเจนไปเห็นไปทั้งหมด
วัยทำงาน อืม
ในวันนั้นเป็นน้ำตาเกิดปีติเกิดความ
นี่เป็นวัยทำงาน อันนี้ปู่เพิ่นสมัยเพิ่นเป็นหนุ่มมั้งนี่
ปีติ ออกมามากจริงๆแล้วเรารู้ทั้งหมดว่ามีสิ่งใดจะปิดบังเราได้นะ
มาทำงานสวยงามมากพี่น้องเอ้ย สืบสานวัฒนธรรมต่อไปนะพี่น้องนะ
ไม่มีสิ่งใดจะปิดบังคำว่า
โอ้ยแต่มันคืออะไรอันนี้หยาดเด้อปู่เอ้ย
เกิดนิโรธ ให้เราเห็นเห็นหมดก็รู้หมดเลย รู้ความเกิดแล้วก็รู้ความดับ
อันนี้ไว้ทำงาน เฮ็ดคือคือพี่น้อง
รู้ความเกิดเห็นความดับเห็นคว เกิด เห็นความ
สวยงาม
ขนาดนั้น
แฟลชอาจจะส่องหน่อยนึงนะพี่น้องนะเป็นประวัติเพิ่น
นี่คือว่าใจกับปัญญามัน
ตอนเพิ่นเป็นหนุ่มเป็นน้อยเนาะ
เพราะว่าใจสบาย
แล้วเพิ่นก็มาบวชเฮียนก็ว่าไป
เนี่ยลักษณะปัญญา
ผู้ใดอยากได้รายละเอียดเนาะถ้าสาวไทบ้านให้รายละเอียดบ่บ่ละเอียดหรือว่าบ่บ่ตรงจั่งใดก็เข้าไป search หาใน
นั้นขึ้น เดินจาก
Google เนาะวัดบ้านค้อ
ไปบ้านทางเข้ายักษ์
เจ้าอาวาสเพิ่นชื่อหยัง พระอาจารย์ทูล
เดินเป็น
ขิปปุปะโนโยนี่พี่น้องเพิ่นสิมีประวัติเพิ่น
มันเดิน
ตอนสองพันเพิ่นบวช
มันลืม
สองพันห้าร้อย ห้าร้อยสี่
มันไม่ได้เดิน
โอ้ยยังบ่เกิดเลยตอนพี่น้องสาวไทบ้านยังบ่เกิด
การคิด
ก็สิรุ่นหน้ารุ่นแม่พู้นแล้ว
มันก็เราเดินอยู่ แต่เวลาเหยียบดินมันรู้สึก
สวยงาม อันนี้ก็สิเป็นว่านี่ธุดงค์ แปดพรรษานี่เพิ่นบวชแล้วเด้
มันเบา เบากายและเบา
เขาเฮ็ดงานแล้วก็บวชเป็นธุดงค์
ใจเบาไปกายเบา
ไม่ธุดงค์ละ
ทีนั้นเดินกันเดิน ไปถึงบ้านหกโมงครึ่ง นี่ก็ว่า
นี่เบิดทุกอย่างพี่น้อง
มันมอง
เกี่ยวกับที่เพิ่นบวชเนาะเพิ่นไปจำอยู่ไสเนาะนี่พรรษาที่หนึ่งพี่น้องพรรษาที่หนึ่ง นี่พรรษาที่หนึ่ง
เปื่อย เปื่อยทั้งคืน
อยากไปพ้น
ตื่นขึ้นมา
ทุกข์ในขณะที่ ขณะนี้ที่ที่เดียวท่านว่า
มา ในวัน
ได้อุบายจากหมู่หนอน
ไม่บอก
สอนหัวใจว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้เป็นคำเป็นสอนเป็นธรรมะที่สอนได้ดีมากพี่น้อง
เมื่อไปถึงท่านมีคำ
อันนี้ก็สิมาเป็นพรรษาที่สองพี่น้อง นี่พรรษาที่สอง
เทศไป
นี่พรรษาที่สาม
อยากมา
พรรษาที่สาม พระธุดงค์อยู่ในป่าได้ผจญภัยกับผีกองก่อยว่าซั่นพี่น้องโอ้เพิ่นเจอวัตถุอย่างพี่น้องเนาะสิบวชมาขนาดนี้มันง่าย อันนี้พรรษาที่สาม ผีเปรต ผีเปรตมาแสดงตนให้เห็นเพราะห่วงสมบัติท่านโอ้ย คือว่าเนาะคนเฮาเนาะตายไปยังมีกิเลสตัณหา ปล่อยวางได้ก็ดีเพิ่นว่าอันนี้ก็มาหยังพรรษาที่สี่ ที่สี่ที่หาอยู่ไสล่ะนี่โอ้ยที่หาอยู่พี่พี่น้อง พรรษาที่หานี่ จำพรรษาที่วัดศรีวิไล วัดศรีวิไลธุดงค์ ข้อมูลพรรษาที่ห้า อันนี้พรรษาที่หก พรรษาที่หกนิมิตไปโปรด โยมพ่อที่ยมโลกให้พ้นกรรมโอ้เนาะสาธุนำพี่น้องเด้อ ได้มาส้มมาเยี่ยมเป็นบุญตาลูกหลานปู่เว้ยอันนี้พรรษาที่ หกแล้วเนาะ ที่หก ที่เจ็ดเพิ่นอยู่ไสล่ะพี่โอ้ที่เจ็ดเพิ่นอยู่ในพี่พี่น้องย้อนใหม่ ทางออกพี่น้องพี่น้องนี่พรรษาที่เจ็ดพี่น้อง ได้อุบายธรรมจากต้นมะพร้าวกัน แก่นบอกพี่น้องท่านอ่านบ่ผิดเด้อพี่น้องนะ ที่เจ็ด มันเฮ็ดงามๆต่อ ที่เจ็ดที่แปดอยู่พี่อันนี้ได้พรรษาพรรษาที่แปดนิมิตเห็นชาย สามคนตามฆ่าหมายถึง อย่างกิเลสตัณหา อวิชชาว่าซั่นโอ้มันสอนใจดีเนาะ บุญวาสนาบารมีเพิ่นสูงวันพรรษาที่แปด หมูป่าสองตัวซั่น เป็นลูกศิษย์รับใช้หมูป่ามาเป็นลูกศิษย์รับใช้เพิ่น ในรูปรูปหุ่นขี้ผึ้งเพิ่นพี่น้อง คือคือ สมัยเพิ่นเป็นหนุ่มพี่น้อง สิมีทุกอย่างมีให้เฮาอ่านเนาะแต่สาวไทบ้านก็สิพาชมได้ส่ำนี้เพราะว่า มันสิใช้เวลาโดนเนาะ ผู้ใดอยากได้รายละเอียดอาจจะไปศึกษาเพิ่มใน Google เบิ่ง อันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศ พิพิธภัณฑ์เพิ่น แล้วเฮาก็สิออกไปเลยสร้างวัดบัดนี้เพิ่นออกมาเลยเด้เพิ่นไปธุดงค์แล้วเพิ่นก็สิสร้างวัดพี่น้อง งามหลายพี่น้องเอ้ย บุญวาสนาเนาะสาวไทบ้านได้มาน้องพามา มาทำธุระ อยู่เมืองอุดรแล้วก็มาแวะกราบไหว้ได้มีบุญวาสนา บุญวาสนามื้อนี้ กินเจนำพี่น้องเอ้ย อันนี้ได้สิ่งสิ่งก่อสร้างอันนี้เพิ่นสร้างวัดพี่น้องอันนี้สร้างวัดนี่นี่ สร้างวัดมันก่อนนี่เริ่มก่อสร้าง ชุดขาวนี่เมเอ่อเมสซี่เด้พี่น้องเมสซี่ พระกับชาวบงชาวบ้านสิ่งก่อสร้าง สร้างมา เฮ็ดคือๆเนาะ ห้ามจับนะพี่น้องดูได้แต่ห้ามจับ นี่ก็ที่เป็นประวัติเพิ่นพี่น้อง เป็นผู้น้อมถ่อมตน สิ่งก่อสร้างเนาะเพิ่นสร้างวัดพระธาตุเจดีย์นี่มา เพิ่นก่อสร้างมา ไฟอาจจะย้อนแสงนะพี่น้องเด้อ มันเป็นหนังสือธรรมะเพิ่น สวยงามมากพี่น้อง โอ้เพิ่นเลี้ยงไว้งามงาม
นะโม ตัสสัมพุทธัสสะ
อันนี้ก็สิเป็นอีกตรงนึงพี่น้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อันนี้ที่เป็นห้องทรงงานเพิ่น
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ห้องทรงงานเพิ่นเนาะพี่น้องฮะเป็น เป็นแดนแดนสุดท้ายเลยเด้พี่น้อง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
งามหลาย
อะระหะโต สัมมา
พาผู้เจ้ามาชมพิพิธภัณฑ์
สัมพุทธัสสะ
หลวงปู่เพิ่นเนาะ ส่งงานเพิ่น เพิ่นเก่งเรื่องปั้นพุทธรูปว่าซั่นพี่น้องเห็นบ่ เก่งโอ้ปู่เก่งจังเลย นับถือนับถือสาธุเด้อปู่เอ้ยอันนี้ก็สิผลงานด้านภูมิปัญญาสมุนไพรไทย เพิ่นเฮ็ด สมุนไพรไทยเก่งเรื่องสมุนไพรนำ ครบ ผลงานด้านประ ประพันธ์หนังสือเขียนหนังสืออีก อันนี้ก็สิเป็น ผลงานด้านการก่อสร้าง มีก่อสร้างนะเก่งทุกด้านพี่น้อง เก่งเก่งเลื่อมใสเพิ่น งามหลาย นี่เป็นเจดีย์ พิธีส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุ คน บาสกอุบาสิกาเมซุงเมซี่ก็ว่าไปเนาะพระก็ว่าไป พวกเมซี่เพิ่นมาประชุมกันเนาะ